ลุงเอครับสวัสดีครับ
รุ่นใหญ่สวัสดีครับพี่ น้องขอดูเสื้อหน่อยขอดูเสื้อหน่อย เชียร์ลิเวอร์พูลฮะรู้จักนักเตะลิเวอร์พูลไหม
เออ แบบซาร่า
แล้วก็ถ้าเก่าๆหน่อยก็มีจอห์นอะไรนะจอห์น วิก จอห์นวิก นักเตะเก่าๆถ้าสตีเว่นล่ะ
สตีเว่น
เจออะไร
เจอหมา
เจอหมานะครับ กูว่าแล้วดูจอห์นวิกเชอร์ ซาดิโอมา
มานี่
นี่นะครับมานี่ก่อนซาดิโอมานี่มา สวัสดีครับน้องๆน้องๆทำอะไรอยู่ครับ อ๋อทีนี้พอดีพี่เป็นอาจารย์สอนภาษาอะไรอย่างเงี้ยพี่จะมาทำแบบว่าเด็กไทยเราเนี่ยมีความรู้ด้านภาษาขนาดไหนน้องภาษาอังกฤษน้องเศษเกรดเท่าไหร่กันเอ่ย <laughs> หลุดเจย <laughs> ถามเรื่องเกรดภาษาอังกฤษหลุดเลยสองเหรอสมมติว่าพี่เป็นฝรั่งแล้วเรามาคุยกันภาษาอังกฤษลองดูไหมไม่ต้องอายเนาะการพูดภาษาอังกฤษได้ Hello what is you for you say I can spoke in the manner high in the freedom to for the gain freedom yes มันไส้มันแม่นอีหลีแล้วเนี่ยภาษาอังกฤษอันนี้จริงพี่เป็นอาจารย์อยู่ครับ พี่เก็บข้อมูลอยู่ คือ น้อง กูพูดตรงๆนะเขากลัวกูหมดไอ้เหี้ยแต่งสภาพนี้อ่ะแล้วถ้ากูไปขนาดนี้ไม่หนักกว่าเหรอไอ้เหี้ยดู react นะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่อแฟรงก์เฟิร์ตนะ
พี่ชื่อแฟรงก์เฟิร์ตเหรอ
ใช่ครับ
พี่แฟรงก์เฟิร์ตขอปลาแบบเป็นอะไรคะแบบ train ป้าเรือใส่แว่นอีกตอนเนี้ย
คือพ่อแม่ส่งไปเรียนนะฮะ
อุ้ย
ทีนี้คือแฟรงก์เฟิร์ตไปอยู่ประเทศนอกนานนะใช่แล้วก็ทีนี้ก็อยากหาแฟนสักคนนะครับคือ
จะเป็นหนูไหม
อะไรนะฮะ
จะเป็นหนูเหรอ
น้องชื่ออะไรครับ
หรือว่าจะเป็นหนูไงแบบว่าเป็นแฟนอะไรเงี้ย
เข้าใจแต่ถามชื่ออยู่ฮะ
อ๋อหนูชื่อกราฟิก
กราฟิกเหรอ พี่ชื่อดีไซน์ ใช่เข้ากันเลยอ่ะ
พี่ชื่อดีไซน์
ชื่อดีไซน์ฮะ
ดีไซน์
graphic design เข้ากันพอดีเลย
ดีไซน์อืม
มีแฟนนะฮะ
ยังไม่มี
ไทยผู้ชายชอบแบบไหนครับ
แบบ
ชอบแบบไหนฮะ
ข่าวข่าวตีตีๆอะค่ะ
จริงเหรอ ของพี่ก็ตีอยู่นะฮะใช่ถ้าปกติถ้าเป็นปกติอะพี่จะตีอยู่แต่ว่าตอนเนี้ยมันแพ้แสงฮะ คือเป็นคนที่แบบ แพ้นีออนนะฮะ
อ๋
ใช่
อ
ครับคือแล้วน้องอยู่ แถวไหนฮะ
น้องอยู่หาดใหญ่สงขลา
เอ้ย คนใต้เหรอครับ
คนใต้พี่คนใต้
เฮ้ยคนใต้พี่ชอบคนใต้มากเลยนะ
จริงไหม
จริงพี่คือแฟรงก์เฟิร์ตเคยไปเที่ยวอยู่หลายๆที่ฮะแมนดารินก็ไป แล้วปกติเคยมีแฟนไหมช่วงนี้
ไม่เคยมีแฟนเลยหนูโสดมาทั้งชีวิตเลย
จริงเหรออายุเท่าไหร่ครับ
อายุ15
อ๋อ เออ คืออย่างเงี้ย คือแฟรงก์เฟิร์ตเดี๋ยวแฟรงก์เฟิร์ตไปก่อนดีกว่า คือตอนนี้ท่านพ่อ เพจเจอร์ตามแล้วฮะ
อืมโอเคโอเค
ใช่เดี๋ยวแฟรงก์เฟิร์ตไปก่อนนะครับ
ได้ค่ะแฟรงก์เฟิร์ตบ๊ายบายค่ะ
ไอสัตว์คุยตั้งนานลืมถามอายุ
เฮ้ยลุงเอ
อะไรครับ
ผมทำคอนเทนต์เป็น
คอลิเฟนครับ
ลุงเอก่อน
คอนเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะคอนเทนต์อะไรนะ
คอนเทนต์ทหารคอนเทนต์ทหาร
อ๋อ
ลุงไปยืนท่าตรงข้างหลังให้หน่อยดิ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวสักพักใจก้มหรือเปล่า
เดี๋ยวผมเอา เดี๋ยวผมไม่ก้มไม่ก้มไม่ก้มผม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลูกพ่อ
ไม่ใช่ใจเย็นใจเย็นลุงไปยืน
ลูกพ่อ ลูกพ่อ
ครับพ่อ
ลูกพ่อ
พ่อผมมาเป็น
ลูกพ่อ ว่าเริ่มแปลกๆแล้วก็ไปยืนตรงๆ
เฮดทรงเอซะด้วย
ลุง
พ่อผมเป็นทรงเอแล้ว
ลุงยก ลุงยกอกเออเป็นปะ เอาผมจะสั่งนะยกอก อึ๊บ อึ๊บ
อึ๊บ
อึ๊บ เอาขอหลายๆอึ๊บขอหลายๆอึ๊บ อึ๊บที่มัน
เริ่มแปลกๆแล้วเนี่ยต้องการอะไรกันแน่เนี่ย
เอาอีกภาพปะ
ภาพ
อุ๊ย
สามสีอ่ะ
อะไรตกอะ
เฮ้ยเอาเฮ้ยเอ้ยเอ้ย
โดนดบน้าอย่างเงี้ย
ลุง
วันนั้นเนี่ย
อุ๊ย
พกแป้ง พกแป้งไหมอ่ะอุ้ยตกอีกแล้วผมมีออยนะ
อุ้ยอ๋อ
โอ้ตกเรื่อยๆเลย
อาบน้ำอย่างนี้โดนอ่ะ
ลุงชอบออยหรือวาสลีนอ่ะ
หรือน้ำลาย
หรือน้ำลายอ่ะ
มึงนี่พวกมึงเริ่มเอาจริงแล้วกูเริ่มกลัวแล้ว แม่งกูว่าพวกมึงจริงจังแล้วเนี่ยไอ้เชี่ยไม่เล่นแล้ว
บ๊ายบายครับบ๊าย
น้องไปแล้วนะ
บายครับ
ได้ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยว
เล่นฟันดาบจีบจ้วงแทงกันกูว่าในทหารมีของกูจีบจ้วงแทงอย่างนี้ของมันอาจจะแบบ จีบ จ้วงแทง จีบจ้วงแทงจีบจ้วงแทงกูว่ามีอย่างเงี้ย
เฮ้ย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 
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแต่น้องแบบต้อง safe หน่อยไหมพี่ไลฟ์อยู่ครับ
หนูขอโทษ
แต่ว่าไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าน้อง
แต่ หนูรู้จักพี่หนู
จริงเหรอ
ไม่คิดว่าหนูจะเจอ
จริงเหรอ
ใช
แต่พี่ก่ลัวแบบพี่ไลฟ์อยู่ไงพี่ก็ตกใจน้องแต่ว่าไม่เป็นไรน้องชุดแค่เซ็กซี่เฉยน้อง
หนูเข้าใจ หนูก็ตกใจ
ไม่ต้องตกใจหรอกน้องทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
หนูกำลังจะไปเล่นเกมแล้วค่ะ
โอ้ยน้องเล่นเกมอะไรเหรอครับ
พับจีค่ะ
จริงเหรอเฮ้ยพี่แบกได้นะพีอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่พี่วงบีบบ่อย พี่ต้องเข้าไปชิดๆเลยเวลาเราโดนบีบแล้วพี่
โอ้
ชอบจริงเลยอ่ะ น้องชื่ออะไรอะครับ
หนูชื่อหมอกค่ะหมอกมี
น้องหมอกเหรอเอาได้ stream ไหมมี stream ไหมเล่นเกมอ๋อเล่นสนุกอย่างเดียว
ไม่มี เล่นสนุกกับเพื่อนอย่าง
น้องหมอกนะครับน้องหมอกมี warp ไหมคนดูขอยเลยเนี่ยมี
ใช่
IG อะไรไหมเออ
มีค่ะ IG 0601
พิมพ์ได้ไหมพิมพ์ได้ไหมน้องอยู่น้องเป็นคนจังหวัดอะไรครับเนี่ย
หนูมาเล่น สุราษฎร์ค่ะ
เอ้าคนตายดิ
มันเลย
ไอ้คนตายเหรอ
อย่าให้
คนจุฬาคนจุฬาเหรออายุเท่าไหร่อ่ะเอายิงเย้ายิงร้อยเลยแบบนี้เอาคนจุฬาเอา
ใจ 06
สาวใต้แต่อายุเท่าไหร่ครับ
19ค่ะ
ลงใจ นะครับ19แล้วนะครับนะฮะ19 แล้ว
ใช่ หนูว่าเล่นโอวีแล้วก็หนูเจอคนบอกว่าอยากเจอลุงเอมากอะหนูไม่คิดว่าหนูจะเจอตัวเองหนูตกใจมาก
อ๋อครับผมคือสาวๆมันวอนหาพี่อ่ะคือพี่ต้องยอมรับก่อนเบื้องต้นคือพี่หน้าตาดีเป็นเบื้องเป็นทุนเดิม
ใช
ใช่มัน
่
คืออ่ะพี่อ่ะบางทีพี่ต้องแต่งให้มันปัญญาอ่อนเพราะอะไรเพราะว่าบกบังหน้าตาที่มันหล่อเหลานะครับให้คนจำไม่ได้เนี่ยพอไปแต่งเนี้ยจังหล่ออ่ะใช่ไหม
ใจเต้นเลยค่ะ
เอ้ยใจเต้นเลยเหรอ เอ้ยอยากดูใจเต้นเลยอ่ะเหมือนเป็ด น้องมันพิมพ์ด่าพี่ว่าเหมือนเป็ดแปลว่าอะไรอ่ะ
เขาชม
จริงเหรอ
เขาบอกว่าพี่หน้าตาดีแถมปากเล็กแล้วก็ตัวสูง
อ๋อเฮ้ยสาวชมกูเหรอวะ มันเป็ดหน้าตาดีตัวสูงปากเล็ก
<laughs>
อ้าวหลุดเฉย
หนูเป็นบุญมากคือเหมือน
ไม่ได้เป็นบุญหรอกเป็นบุญของพี่มากกว่าน้องที่น้องแต่งชุดนี้จริงๆสวยมากเลยอ่ะ
อุ้ยคนฟอหนูมาเต็มเลย
<laughs> ไม่ฟอได้ไงอะน้องเออน้องมีแฟนยังไงถามนี่ก่อนคำถามเด็ดเลย
ยังไม่มีค่ะโสดมา4 ปีแหละ
4 ปีเลยเหรอ โสดมา4 ปี เสียงอะไรโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้
เสียงแจ้งเตือน
น้องเสียงแจ้งเตือนน้องแบบ
มัน
อุ้ยน้อง
บาง
อุ้ย
เดี๋ยวหนูปิดเดี๋ยวหนูปิดเดี๋ยวหนูปิดแล้ว
น้องเสียงเตือนทำไมมันโอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไร
ไปเป็นเสียงมินเนี่ยนค่ะมินเนี่ยน
จริงเหรอพอมันฟังแล้วมันไม่ได้มินเนี่ยนเลยมันแบบฟังแล้วแบบ พี่ใจไม่ดีอ่ะใช่ โอเคเอ้ยนี่แต่งตรุษจีนนะครับ
ใช่ค่ะ
ไปงานตรุษจีนมาเหรอ
ไม่ใช่อะค่ะไม่มีเสื้อสายจีนเลย
อ๋อแต่งแบบแต่งเล่นๆแต่งเล่นๆ
ใช่
อ่า
ชอบแต่ง
แต่น้องก็สวยนะครับนะฮะใช่
หนูชอบพี่มากหนูดูไอเนี้ยไอบราซิลอะไอบราซิลอะตูตา
อ๋อบราซิลเหรอ
ตูตา
อ่าจูจ๊ะนะครับ
ไอนี้ด้วยที่คน donate พี่แล้วก็ขึ้นอันนั้นอะไอนั้นอะ
ไอ้นั่นน่ะ ไอ้ไหน เออไอ้นั่นแหละ
อะไรนะไอปลาไหลโชว์
ปลาไหลโชนะครับ
ไอปลา
ปลาไหลโช ไอ้ปลาอะไรวะน้อง
หนูจำไม่ได้แต่มันนานแล้วแต่หนูชอบพี่มาก
อ๋อมันมีหลายอันโอเคเจอกันครับน้องสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะเป็นบุญ
ขอให้คนติดตามเยอะนะชื่อน้องอะไรลืมเลยนะ
ชื่อหมอกค่ะหมอก
น้องหมอกนะครับ <laughs> เออน้องหมอก
ขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ
สวยจริงสาวใต้สวัสดีสาวใต้เลยคนที่ไหนนะ
คนเกาะพะงันค่ะ
เอาความประกันคนฉลาดเลยคนฉลาด
มันเลย
ไอ้คนฉลาดคนฉลาดบ้านจุไทยบ้านจุไทย บ๊ายบายครับใช่
ลุงเอครับสวัสดีครับ
เจอรุ่นใหญ่
ลุงเอผมตีเลย
รุ่นใหญ่สวัสดีครับพี่ ลูกพี่ชื่ออะไรครับลูกพี่
ชื่อเลฟครับชื่อเลฟครับ
ชื่อเล็บ
เลฟ
เล็ม เอาหลุดเฉย เอาหลุดชื่อตัวเอง
เลิฟ
เอาเล็ม
เลิฟพี่เลิฟเลิฟ
เลิฟ
ครับ
ว่าอยู่คนอะไรชื่อเล็ม ถ้าเล็มนี่ก็ใช้อันนี้เล็มได้ไข่กูมีน้องขอดูเสื้อหน่อยขอดูเสื้อหน่อย เชียร์ลิเวอร์พูลฮะ นักเตะลิเวอร์พูลในอดีตที่เราเคยดูจำได้ไหมรู้จักนักเตะลิเวอร์พูลไหม
อยากซาร่า
แล้วก็ถ้าเก่าๆหน่อยก็มีจอห์นอะไรนะจอห์น วิก จอห์นวิก นักเตะเก่าๆนักเตะเก่าๆของลิเวอร์พูล
แป๊บนึงนะพี่
ก็จะเป็นหน้าของจอห์นวิกนี่ครับแล้วมันมีอีกนะเอียนอะไรนะเอียน
ลุงเอรู้ป่ะนะลุงเอ
มีหนวดหน่อยอ่ะเอียนอะไรนะ
เอียนปลา
เอียนตานะครับถ้ารุ่นก่อนหน้านั้นหน่อยเฟอร์นันโดอะไรนะ
วันโบ
ต่ออะไรนะ
ต่อแล้ว
ต่อแหละนะครับ ต่อแหลนะครับ เฟอร์นันโดต่อแหลนะครับ เฟอร์นันโดต่อแหล นะครับจะเป็นทางด้านของเฟอร์นันโดต่อแหล นะครับแล้ว ในประตูนะดูอะไรนะเจสซี่ดูอะไรนะชุด
ดูดิ
ดูดีนะครับ เจสซี่ดูดีนะครับ
พี่ผมดูคลิปแล้วด้วยที่พี่เจอ แมสซี่อะครูแมสซี่แล้วให้คำคมอะ
นะครับตอนนี้น้องไม่ต่างจากเมสซี่พัทลุงเลยครับใช่ นะครับ
ในวันที่เธอบอกลาเรามีแต่หมาเราขอโทษ
แล้วมีแต่มาแล้วขอโทษนะครับถ้าสตีเว่นล่ะ
สตีเว่น
เจออะไร
เจอหมา
เจอหมานะครับ กูว่าแล้วดูจอห์นวิกเจอ ส่งนี้ดูจอห์นวิก มากกว่าดูลิเวอร์พูลกูไปตั้งแต่นะครับ นะครับ ไปตั้งแต่จอห์นวิกมาเจอหมากูชัดแล้วนะครับไม่ได้ดูลิเวอร์พูลหรอกดูจอห์นวิกนะครับ <laughs> เจอแล้วนะครับเจอหมานะครับ สตีเว่นเจอหมานะครับ
ลุงเอ
ขยันเรียกด้วย
ผมได้ดูคลิปแล้วนะที่เป็นคนโดเนทมาแล้วขอดูดังหน่อยครับ
ขอดูดักหนะครับ <laughs> อยากดูดักพี่เหรอน้อง <laughs> เอาหลุดเอาหลุด <laughs> หลุด เอาหลุดลูกเอา <laughs> ไม่มึงก็กูเนี่ยหลุดนะ <laughs> ไม่แต่โค้ช เจอเก้นอะไรนะ
จังเก้นสแตร์
มึงดูลิเวอร์พูลช่องไหนเจอเก้นสเตย์ นะครับ นะครับ อย่าบอกว่าโชว์ชุดลิเวอร์พูลอีกนะ มาไปคืนเขาเถอะ
นี่คือลิเวอร์พูล นี่คือลิเวอร์พูล
เฮ้ยลิเวอร์พูลตัวยง
ใช่
นะครับอันนี้ลิเวอร์พูลตัวยงเลยเหรอน้องดูบ่อยไหมลิเวอร์พูลอ่ะ
พวกนี้โมเพื่อน
มีอะไรอันกาเลยนะอะไรอันกาอะไรที่เขาเล่นกองกลางดีๆนะ
กาน้ำร้อน
กาน้ำร้อนนี่ครับแล้ว ไออันกาน้ำร้อน นะครับ โรเบโตฟีอะไรนะ
สีม่วง
โรเบโตซีมอน <laughs> มั่วมาแล้วไอ้เหี้ย นักเตะกู ซาดิโอมา
มานี่
นี่นะครับมานี่ก่อนซาดิโอมานี่มา ซาดิโอจ๋ามานี่ก่อน <laughs> เอาหลุดเข้าไปใหญ่ทีนี้เอาที เจอไม้ตายกูอีกเอา <laughs> เอาให้รั่ว
ในที่นั้นอ่ะโกนนั่นอ่ะโกนขนอ่ะขายดีไหมครับ
อ๋อนะครับตัว พี่ถามตรงๆนะน้องมีแล้วเหรอ
ที่ลุงเอไปโกนหัว
อ๋อที่โกนหัวนะครับที่โกนหัวในนั้นนะครับ
ลุงเอมันไปแล้วผมต้องนอนแล้ว
อะไรนะพี่มั่นใจว่าน้องยังไม่ต้องใช้ถึงยังไม่ถึงเวลาน้องใช้หรอก
ผมต้องนอนแล้วลุงเอ
ต้องนอนแล้วเหรอโอเคน้องชื่ออะไรนะ
แค่นี้ครับ ครับ ชื่อเลิฟครับ
เลิฟเนาะโอเคฝันดีนะน้องเลิฟนะครับเจอกัน
ครับลุงเอมาขอถามอะไรอย่างหนึ่งได้ไหมครับ
ถามอะไรนะครับ
ลุงเอหายจากหมูยอยัดดัก
น้องมันเป็นแค่ข่าวลือครับการเอาหมูยอยัดดักฮะแค่ข่าวลือ นะฮะ
ข้างในด้วยลุงเอเพื่อนผมบอกอะ
บอกเพื่อนบอกว่าอะไร
ลุงเอโดนหมูยอยัดดักข้างใน
นะครับฝากไปเบิร์ดกระโหลกเพื่อนทีนะบอกไม่จริงนะครับ
เลยครับลุงเอครับ
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีฝันดีนะครับไปโรงเรียนใช่ไหมพรุ่งนี้เรียนเก่งนะน้อง
ครับครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับน้องเลิฟสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับแต่ไปบอกเพื่อนนะไม่จริงนะ ไปอวดเพื่อนที่โรงเรียนด้วยนะเจอลุงเอเมื่อคืน
เออครับ
ข่าวลือที่บอกลุงเอโดนหมูยอยัดดักนี่เรื่องจริงไหมคือเด็กมันคาใจฮะกูไปตั้งแต่จอห์นวิกแล้วนะครับแล้วก็มาสตีเว่นเจอหมาอีกนะครับกูบอกเลยช็อตนี้ไอ้พวกตัดมึงเอาไปตัดคัดลงนะครับ กูเจอสตอไอ้จอห์นวิกกับเจอหมาแล้วกูว่าใจแล้วมันไม่ได้ดูลิเวอร์พูลหรอกมันเพิ่งดูจอห์นวิกจบนะครับ กูว่าชัด กูว่ายังไงก็จอห์นวิกไม่รู้ภาคไหนสักภาคแหละและก็เอาละครับ